สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมารีวิวเจ้า ท่อนะครับ for CBR 300 นะครับ เป็นท่อทรง GP นะครับ เป็นงานสลิปออนนะครับ จาก ตรงนี้ครับขึ้นมาถึงปลาย สติ๊กเกอร์ส่วนนี้ ไม่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดกับ ยี่ห้อของท่อนะครับ ตัวนี้จะเป็น ทรง GP นะครับ แต่ตอนนี้ผมใส่ ไซเลนเซอร์อยู่ครับ จุกลดเสียง เพื่อเสียงมันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะมาลองรีวิวทั้งใส่จุกแล้วก็ถอดจุกนะครับ แล้วลองมาฟังเสียงกันนะครับ นี่เป็นเสียงระหว่างที่ใส่จุกลดเสียงอยู่นะครับ ลองฟังจากระยะห่างประมาณนี้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เบิ้ลค้างที่ประมาณ 5,000 รอบดูนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองถอดไซเลนเซอร์ออกดูนะครับ ลองฟังแบบถอดดูนะครับ ลองฟังระยะห่างประมาณนี้ดูนะครับผม ผมจะลองเบิ้ลค้างที่ประมาณ 5,000 รอบดูนะครับ ผมจะลองไล่ๆรอบขึ้นไปดู ครับผมเสียงก็ ประมาณนี้นะครับ คือผมอยากจะบอกว่าถ้าคนที่ไม่ค่อยชอบเสียงดังครับ ให้ใส่ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับใส่ไว้ข้างใน เสียงมันจะซอฟต์ลงมา มากในระดับหนึ่งเลยครับผม แล้วก็ต้น จะหายน้อยกว่า เมื่อเวลาเราถอด ออกนะครับถอดเจ้าไซเลนเซอร์ออก ครับ ส่วนตัวผมชอบนะครับท่อนี้ เสียง โอเคครับ ผมชอบเสียงด้วยแล้วก็ ผมชอบรูปทรงที่ ไม่เหมือนใครครับผมไม่ค่อยมีใครใส่ครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ไม่ต้องถามมากเดี๋ยวผมจะใส่ ชื่อร้านที่ผมไปซื้อนะฮะแล้วก็ราคาสลิปออนถ้าสนใจก็ติดต่อไปทางร้านได้เลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ